สินค้าเพิ่งมาส่ง อันนี้สั่งมาสี่ขวด ตัวเนี้ยมันเป็นแชมพูที่ผสมพวก สมุนไพรพวกโชวูอ่ะ มันจะกระตุ้นให้รากผมเนี่ยผลิตเม็ดสีอ่ะ มันก็จะเป็นแชมพูที่ใช้รักษาอาการผมหงอก อันนี้เป็นครีมนวด มอยเจอไรเซอร์ สูตรขิง แต่ตัวเนี้ยเห็นมันดังพอสมควรอ่ะ มันเป็น อะโลเวล่า amino acid อ่ะ ก็คือว่าตัวเนี้ยใช้แล้วแบบหน้าตึงมากอ่ะ เหมาะสำหรับคนที่แบบเนี่ยมีแผลเป็น แล้วก็รอยดำจากสิวอ่ะ พวกคนที่มีปัญหารอยดำจากสิวอ่ะ เหมาะจะใช้ตัวนี้ รวมไปถึงคนที่ชอบแต่งหน้า ส่วนอันเนี้ยเป็นสบู่สมุนไพรว่านนางคำ สั่งมายี่สิบก้อน คือว่าจริงๆแล้วเอ๋อะอยากใช้อยากจะซื้อครีมสมุนไพรว่านนางคำมากกว่า แต่ว่าคือเราเป็นคนชอบสะสม ชอบสะสมเครื่องสำอางไง เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อมาก็ใช้ไม่หมดอ่ะ เพราะเครื่องสำอางที่เอ๋ซื้อมาสะสมที่ที่บ้านอ่ะ มันก็ใช้ไม่ทันแล้ว นี่ผ้าปูโต๊ะ ลายนกฮูก เป็นผ้าปู ก็คือผ้าปูสำหรับดูดวงเนี่ยแหละ มันก็คือผ้าปูโต๊ะธรรมดาเนี่ยแหละ ลายนกฮูก ก็ไพ่สบู่ ถามว่า เอ่อ ทำไมถึงซื้อมาเยอะ คือว่า เอ่อ สบู่สูตรเนี้ยนะ มันเหมาะสำหรับคนมีอายุอ่ะ มันเป็นสบู่ที่ช่วยเกี่ยวกับฝ้ากระ ใช้รักษาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวกเนี้ย คือตัวเนี้ยจะเหมาะมาก นะคะ มันก็เป็นสบู่ล้างหน้าแหละ เหมาะสำหรับคนที่แบบ เอ่อ เป็น เป็นฝ้า เป็นกระ แล้วก็คนที่มีปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำอ่ะ ถ้าถามว่าเอ๋มีปัญหาผิวหน้าไหม จริงๆเอ๋มีปัญหาผิวหน้านะ แต่ว่าถ้า ถ้ามองผ่านๆอ่ะ ไม่เห็น เพราะว่าน้อย คือเอ๋อ่ะ คือเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลตัวเองดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาผิวพรรณ ปัญหานู่น ปัญหานี่เนี่ย คือเอ๋จะมีวิธีการดูแลปฏิบัติผิวอ่ะ ทำให้ เอ่อ ปัญหาที่เรามีเนี่ย มันก็เลยน้อยลงหมดไป นะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ตัวนี้ก็ เออมันก็เพิ่งมาส่งได้ไม่กี่วันนะ ตัวนี้ Final Rose ส่วนตัวนี้ก็ The Matic Goddess Tarot มันก็จะเป็นเทพเจ้า ก็คือเทพเจ้าเนี่ยแหละ แกะให้ดู อ่า หลังไพ่ เออ ลายเส้น ฝีมือการวาดเหมือนเด็กประถมเลย ลายเส้นแบบ กากมาก <laughs> ที่อินเดียแดง สู่ อ่า abundant ความอุดมสมบูรณ์ Empress Authority Spiritual Wisdom สติปัญญาภายในจิตวิญญาณ ความรัก แต่ว่าเออมันดีตรงที่ว่ามันจะมีคำอะไรพวกเนี้ยให้อ่ะ Destiny โชคชะตา Surrender ทันใด Ending สิ้นสุด Rebirth Rebirth การกลับชาติมาเกิด Up Heaven ภูเขาไฟปะทุ Hope ความหวัง Illusion จินตนาการ Joy ความสนุกสนาน Inner Calling เสียงเรียกจากภายใน เอ่อ พระแม่ลักษมี Achievement